วันนี้มาเล่นบาคาร่ากับทุน ห้าสิบ บาทค่ะ มาลุยกันค่ะ ไม้แรกเราไปที่น้ำเงินเลยละกันค่ะ ลุยกัน
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
มาค่ะ มาดูกันต่อ แล้วไม้นี้เป็นสองตัดหนึ่งยังไหลดีเราไปกันที่น้ำเงินลง ห้าสิบ ต่อละกันค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby?
สวยงามค่ะ ไม้นี้จัดไปที่แดง สองตัดหนึ่งเหมือนเดิม ออินค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
ไม้นี้ลงซื้อเขาไพ่ดูสัก ห้าสิบ ไปน้ำเงินจริงหรือเปล่าลองดูกันค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
สวยค่ะ ถ้างั้นไม้นี้ตัดไปที่แดงเลยละกันค่ะ ตัดแล้วลองดูแล้วมาลุยกันค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
ถ้าอย่างนั้นก็ไหลปิงปองต่อเลยค่ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ขอดูเชิงก่อนนะคะไม้นี้
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
ไม้นี้ไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แน่นอน ไปแดงค่ะ ออินเต็มเครื่อง
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ